สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับแอดมินนะคะขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะเด็กที่อายุต่ำกว่า18ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องค่ะ แอดมินก็จะพามาสรุปนะคะแนวทาง ฮานอยมัดรวมนะคะของเมื่อวานเนาะ แล้วค่อยมารับชมของวันนี้กันนะคะ แนวทางเข้านะคะเฉพาะกิจนะคะ50หลุดนะคะตารางกำลังวันเข้าเต็มๆเลยนะคะ4 5 0นะคะ21นะคะเข้านะคะ2112นะคะ ปากกาก็รู้สึกจะหมดแล้วพี่น้องเดี๋ยวเขย่าก่อน นอยพิเศษนะคะ32มานะคะ94เข้านะคะ ตัวนี้เลยนะคะ97นะคะหลุดให้เด่น9นะคะ เจาะไม่เข้า64มานะคะ ตัวนี้เลยนะคะ06นะคะก็หลุดไปนะคะ43แอดมินเจาะไม่เข้านะคะให้เด่น4นะคะเสียดายเจาะไม่เข้านะคะตารางกำลังวันเข้านะคะก็ได้เฮกันไปเนาะ ตัวเลขน้อยมากนะคะโอกาสเข้ายากนะคะโอกาสหลุดมีเยอะนะคะเดี๋ยวเรามารับชมของวันนี้กันเลยนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี7 4 8 0 3 9นะคะ แอดมินให้เด่นไปที่4นะคะ เด่น4และ เด่น4กับเด่น3นะคะ เนาะ ก็ยังเป็น3ยังเป็น4อยู่ อย่าลืมตามนะคะ4 3นะคะ สำหรับเด่น4นะคะก็จะมี 40 47 49นะคะ อย่าลืมตาม46นะคะ สำหรับเด่น3นะคะก็จะมี30 32 39นะคะ39อย่าลืมตาม36นะคะ สำหรับชุดกันนะคะก็จะมี12อีกแล้วนะคะ มี12 80 28นะคะ กันเบิ้ลนะคะก็จะมี 3 3 4 4นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น43นะคะ43 47 39 30แล้วก็28นะคะ จดไว้แคปไว้นะคะก่อนออกไปก็อย่าลืมปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะแอดมินจะได้มีกำลังใจนะคะคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า